สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ โอ้ย มื้อนี้มาย่างตลาดนะ ในอำเภอนี่แหละครับ ว่าสิมาหาปลาแหมพี่น้อง ปลาไปเอียบตากแห้งไว้ถ้ามากินพะซั่น พาไปได้เนื้อหมูพี่น้องบาดนี้เนาะ ย่างตลาดก็บ่มีอีหยังดอกครับ เพราะว่าเพิ่นกินปีใหม่กันครับ แม่ค้าแม่ขาย พ่อค้าพ่อขายเพิ่นก็หยุดกันพี่น้อง ได้เนื้อหมูมาครับมื้อนี้ ได้เนื้อหมูมา 1 กิโลครับพี่น้อง ว่าสิลาบหมูซะดอกพี่น้อง ตอนแรกตั้งใจสิไปเอาปลามาเอียบบ่ละ เฮ็ดปลาเฮ็ดหยังกินนั่นล่ะครับพี่น้อง เอ้า ก็ล้างเครื่องนอกเครื่องในก็ล้างนี่แหละครับ ล้างเนื้อล้างหยังดีๆ ข้างหม้อ สไตล์อีสานบ้านนานี่แหละครับเนาะ นี่ล่ะ ก็สิเฮ็ดต้มเครื่องในครับเนาะ ข่าแก่แหละครับ มันขาดบ่ได้ครับ ข่าแก่ ต้มเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เนื้อสิหอม ใบบักเวอร์ ใบบักกูดก็หาเอาครับ อยู่ข้างเฮือนนี่แหละครับ หลายโพดพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้านี่ไปก้นเอาโลดครับ หลายโพดประเภทผักนะครับ อ้อมข้างอ้อมเฮือนอยู่ครับ ใส่ให้มันเป็นน้ำซุป ให้มันมีกลิ่นหอมครับพี่น้อง ที่ต้มพวกเครื่องในนี่แหละครับ บ่ว่าสิเป็นหนังพวกไส้หรือว่าตับนี่แหละครับ ต้มดีๆ ครับ บาดนี้ ต้มแล้วๆ ผมก็สิขออนุญาตเคิกมาซอยเนื้อครับ ซอยเนื้อ ซอยเนื้อ หั่นเนื้อครับ สับเนื้อ สับเนื้อ เพื่อเตรียมลาบครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ครับ อีสานบ้านเฮานี่ แนวกินประเภทลาบนี่ ขาดบ่ได้ครับ คือเขียงนะครับเด้อ เขียงกับมีดไว้ถ้าซอยนี่แหละ ไว้ถ้าสับ <laughs> ครับ ก็สิแม่นผักล่ะพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง มองไปซ้ายไปขวาก็มีแต่ผักอยู่ผักกินครับ แต่ว่าผมก็สิไปขอเพิ่นคือเก่าล่ะครับ ผักเนาะ สั่งส่งทีมงานไปขอผักอยู่เฮือนอีกหลังหนึ่งแล้วครับ เฮือนแม่เฒ่าผมคือเก่าล่ะครับ ฟักเนื้อก่อนครับพี่น้อง นี่ซอยบักพริกพร้อมครับ มีลูกโดดพร้อมเด้อพี่น้อง ลูกโดดใส่คือเก่าล่ะครับ อีสานบ้านเฮานี่เพิ่นเฮ็ดลาบแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง แต่ละคนนี่เฮ็ดลาบเป็นหยังเพิ่นคล่องเพิ่นแซ่บครับ หัวข่าหัวตะไคร้หรือว่าใบมะกรูดหรือว่านี่แหละครับ ต้นหอมจั่งซี้ ผักชีจีนเนาะ ผักสะระแหน่เฮาก็ซอยเข้ากันจั่งซี้ล่ะครับ ซอยเอาครับ มันเป็นแนวฟักเนาะ มันเป็นแนวซอยครับนี่ เคลือบครบเครื่องครับ เว้าซื่อๆ เถาะ ประเภทลาบประเภทหยังนี่ อีสานบ้านเฮาครบเครื่องเป็นไห้ครับ เฮ็ดแซ่บทุกคนครับ นี่ บ่ว่าสิเป็นใบบักกูดเฮาก็ซอยเนาะครับ หอมหมู่นี่เฮาก็ซอยเนาะครับเนาะ ซอยไว้แต่เป็นเครื่องเนาะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วมันเป็นตากินนี่ครับ มันมีสีสันดีครับ อีสานบ้านเฮาเฮ็ดอันดับหนึ่งล่ะครับ เฮ็ดลาบ เฮ็ดลาบ เฮ็ดต้ม เฮ็ดก้อยเนาะ แซ่บครับพี่น้อง บ่มีผิดหวังแต่ละคนนี่ครับ นี่หัวข่าอ่อนนะครับเด้อ สูตรเด็ดสำหรับผมนะครับเด้อ เฮือนอื่นเพิ่นอาจสิใส่หรือว่าเพิ่นอาจสิบ่ใส่ แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่หัวข่าอ่อนซอยเด้อครับเด้อ หรือว่าเฮ็ดมุ่นๆ จักหน่อย เป็นตอนแต่น้อยๆ น้อยๆ ครับ ไว้จะใส่ลาบครับ มันได้กลิ่นจัดจ้านดีครับเนาะ กลิ่นจัดจ้านหอมเครื่องเทศเป็นไห้เลยครับ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับ ใบบักกูดเนาะ นี่ครับ นี่ นี่ใส่ไปเลยครับ นี่ซอยผักหลายๆ หลายๆ ใบหอมเปรย์มีก็เอามาซอยครับ มันแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ต้มเครื่องในเนาะครับเนาะ สุกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไส้หนังแล้วก็ตับเนาะครับ เอาไปซอยไปหั่นใส่พี่น้อง เนี่ยครับ ซอยดีๆ ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ทำการซอยเครื่องในแล้วครับพี่น้อง ปกติก็สิเฮ็ดอยู่ห้องหม่องทำงานพุ้นล่ะครับ มื้อนี้สไตล์อีสานบ้านนาแท้ๆ เลยครับเนาะ วางใส่เตียงเลยครับ เอาเขียงวางใส่เตียงซอยครับพี่น้อง ซอยเครื่องใน ซอยตับนี่ครับ ตับก็หอมหอมพี่น้อง ฮ้อนๆ ใส่แล้วฮ้อนก็ฮ้อน ผู้ซอยผมพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นโคเล่ เพิ่นขั่วเนื้ออยู่ครับ <laughs> เพิ่นลวนเนื้อขั่วเนื้ออยู่ครับ ผมก็ซอยไปเรื่อยๆ แหละครับพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดคลิปยาวๆ จักหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องครับ เอาบรรยากาศเนาะ เอาสไตล์บรรยากาศ เอาวิธีการหั่น <laughs> วิธีการซอยมาฝากพี่น้องล่ะครับ ให้พี่น้องเบิ่งซอยเนี่ย <laughs> ผู้อื่นเพิ่นก็สิคือสิหัวเราะเนาะ บักกะดีจะมันเฮ็ดซ้าย จะมันเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น โอ้ย พี่น้อง คือก็เฮ็ดแนวกินเนาะ คือเฮ็ดแนวกินก็บ่แม่นบ่นผู้เชี่ยวชาญด้านแนวกินเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดแซ่บอยู่ดีหลาย เห็นว่าก็ได้ <laughs> เอาพี่น้องซอยเนื้อหมูไปครับ หนังหมูก็ซอยเรียบร้อย ตับก็ซอยเรียบร้อยครับพี่น้อง ขั่วเนื้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้ครับ ซอยไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮากลับมาบ้านเทื่อหนึ่งครับ โดนๆ ได้กลับมาบ้านเทื่อหนึ่ง ก็ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ผักเครื่องปรุงข่อยแม่พี่น้อง ข่อยว่ามันสวนหนึ่งครับ ว่ามันเอาสวนสมุนไพรมากองไว้อยู่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ซอยเรียบร้อยแล้วเด้อครับบัดนี้ เอา เตรียมตัวเด้อเฒ่าผู้อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ เอายกหม้อมาบัดนี้ ยกหม้อมาสิได้คน สิได้ขั่ว สิได้โคเล่เครื่องปรุงใส่กันแซ่บๆ หอมๆ มื้อนี้ อุ้ยครับ บรรยากาศก็ดี อีสานบ้านนา ตอนแรกผมก็สิใส่เครื่องในลงไปก่อนเด้อครับเด้อ ว่าสิเป็นหนังซอย ตับซอย แล้วก็ไส้ซอยเนาะครับเนาะ ไส้อ่อนล่ะครับ ข้าวคั่วหนึ่งถ้วยครับ พริกป่นหนึ่งถ้วยครับ ตามด้วยสะระแหน่นะครับ แลไปเห็นใบมะกรูดก็เอาลงไปครับพี่น้อง นี่ครับ หัวข่าอ่อนที่เด็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยใบผักชีจีนครับพี่น้อง ต้นหอมตามลงไปครับพี่น้อง โอ้ย บีบบักนาวเข้าไป ผมมีใส่บักเวอร์ด้วยครับเด้อ เฮียนผมบักนาวบ่มี บักเวอร์หน่วยใหญ่ก็ส้มคือกันครับ ส้มแซ่บคือกัน สไตล์อีสานบ้านนาเลยมื้อนี้ น้ำปลาก็หนึ่งถ้วยครับพี่น้อง อันนี้พริกจินดาแดง บู๊ย ร้อนแรงจริงๆ ชูรสหนึ่งทัพพีครับพี่น้อง เอา โคเล่เฒ่าบ่นี่ โคเล่ โคเล่ ผู้เพิ่นถ่ากินก็มีอยู่ เอา เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ บ่แซ่บตรงใด บ่นัวตรงใด บ่อันนั้นตรงใด เฮาก็เติมเอาทีหลังครับพี่น้อง บู๊ย ทั้งอายทั้งฮ้อน ทั้งแซ่บบาดนี้ กลิ่นเตะดังเลยครับ กลิ่นข้าวคั่วหัวหอม กลิ่นผักเครื่องเทศ อู้ ว่าสิเป็นใบมะกรูด หัวข่าอ่อนเตะดังขึ้นมาครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มา ข้าวกะฮ้อนๆ นึ่งเรียบร้อยแล้ว ข้าวใหม่นะครับ กินแซ่บๆ บาดนี้ คุยลาบหมูนำกันแซ่บๆ ครับ พาข้าวน้อยๆ ส่ำนี้แหละครับ ก็แซ่บแล้ว มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ลาบหมูสไตล์อีสานบ้านนาครับ บ่แซ่บมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิไปแซ่บมื้อใดล่ะ